ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวโครงการสุดหรูโซนแจ้งวัฒนะที่ใกล้โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์แนะนำบ้านโครงการนี้เลยค่ะ บางกอกบูเลอวาร์ดแจ้งวัฒนะ สอง ระบบรักษาความปลอดภัยโครงการนี้มีถึง สอง ชั้นเลยนะคะ เราไปดูกันที่คลับเฮาส์กันก่อนเลยค่ะ ก็จะอยู่ด้านหน้าโครงการนะคะ จะมีห้องรับรองขนาดใหญ่มองเห็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ชั้นบนก็จะมีฟิตเนสมองเห็นวิวรอบโครงการเลยนะคะ เราเข้าไปดูกันที่บ้านของเรากันค่ะ บ้านของเราก็จะอยู่ที่ซอย สิบหก นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นหลังมุมเนื้อที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวาค่ะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คันค่ะ พาไปเดินดูรอบข้างบ้านกันก่อนนะคะ จะเห็นว่ามีพื้นที่ทำสวนรอบข้างบ้านเลยค่ะ เราเข้าไปดูในบ้านกันค่ะ เปิดเข้ามาโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ วางโซฟาขนาดใหญ่ได้สบายเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะสามารถวางโต๊ะทานข้าวได้ ส่วนห้องด้านนี้จะสามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ ด้านนี้ก็จะทำเป็นห้องทำงานค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ วางตู้เย็นขนาดใหญ่ได้ วางเครื่องซักผ้าได้อีกด้วยนะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีฮูดดูดควันซิงค์ล้างจานด้วยค่ะ เปิดประตูด้านหลังก็สามารถเดินออกไปหลังบ้านได้นะคะ เราขึ้นไปดูต่อกันที่ชั้นสองค่ะ ขึ้นมาชั้นสองก็จะมีพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ เราเข้าไปดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนทุกห้องของบ้านหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ จะวางเตียงขนาดใหญ่ได้ วางตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะ วางเตียงขนาดใหญ่ได้ มีห้องน้ำในตัวค่ะ เราไปดูห้องนอนใหญ่สุดของบ้านกันค่ะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้ ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ วางตู้เสื้อผ้าได้หลายตู้เลย มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำใหญ่มากๆ มีอ่างให้ด้วยนะคะ ห้องนี้ยังมีระเบียงในตัวด้วยค่ะ ใครสนใจทัก inbox ข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ